ร่วมสร้างสังคมที่ปลอดภัย คุณเองก็เป็นเครือข่ายเตือนภัยกับร่วมด้วยช่วยกันได้ เช่นกรณีนี้ที่มีพลเมืองดีแจ้งผ่าน ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น พบฝาท่อระบายน้ำแตก และไม่มีฝาปิดเป็นทางยาว ช่วงถนนมะลิวัลย์บริเวณแยกสามเหลี่ยมแยกชุมแพ ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลโดยด่วน ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น รีบลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่าฝาท่อระบายน้ำแตกจริง บางจุดไม่มีฝาปิดเป็นระยะทางยาว ช่วงถนนมะลิวัลย์บริเวณแยกสามเหลี่ยม แยกชุมแพ ฝั่งขาเข้าตัวเมืองขอนแก่น ก่อนถึงแยกไฟแดง เป็นอันตรายต่อผู้สัญจรไปมา เนื่องจากเส้นทางนี้มีผู้ใช้รถหนาแน่น และประชาชนเดินเท้าจำนวนมาก ทางศูนย์จึงเร่งประสานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ หากมีความคืบหน้าอย่างไร จะแจ้งให้ทราบต่อไป